สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับสำหรับท่านที่ กำลังตามหาสุดยอด พันธุกรรมอเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้เลือดร้อยนะครับ วันนี้พูดจาภาษาวัว หามาให้แล้วครับอยู่ตรงหน้าจอโทรศัพท์หน้าจอโทรทัศน์ของท่านนี้เองนะครับเพราะว่าที่นี่คือ SK พัทยานะครับหรือ ภายใต้แบรนด์ของป๋าสุนะครับท่านสุริยากิจสำเร็จนั่นเองนะครับวันนี้ป๋าไม่สะดวกมา ออกสื่อนะครับก็เลยมอบหมายหน้าที่ให้พูดจาภาษาวัว เป็นคน ดูแลแทนนั่นเองนะครับผมหมายความว่าการซื้อการขายโดยผ่านช่องพูดจาภาษาวัวนะครับก็ขอขอบคุณป๋านะครับที่ให้ความไว้วางใจพูดจาภาษาวัวมาเป็นสื่อกลางให้นะครับผม พี่น้องครับถ้าจำได้นะฮะผมเคยออกคลิป ตัวผู้พันธุ์แท้นะครับอนาคตพ่อพันธุ์ ปรากฏว่ามี FC ถามมาเยอะมากนะครับเพศเมียป๋าแบ่งไหมนะฮะตัวเมียพันธุ์แท้ป๋าแบ่งไหมวันนี้ป๋าจัดให้แล้วครับวันนี้ทั้งหมด3คู่แม่ลูกนะครับแม่ลูกตัวเมียทั้งหมดเลยนะฮะ นะครับพิกัดวัวอยู่ที่ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับพี่น้องครับเบอร์โทรติดต่อ ตามที่ขึ้นให้ตรงหน้าจอได้เลยแล้วผมบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยสวยเด็ดทุกคู่ครับผมนะฮะดูนะครับนี่คือแม่ลูกคู่แรกเท่านั้นเองครับผมนะฮะ ต้องรีบโทรเลยละครับเพราะว่าวันนี้ป๋าแบ่งให้แค่3คู่นะครับผม เอาละครับพี่น้องครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะดูคู่แรกกันเลยก็คือคู่นี้แหละพี่น้องครับที่กำลังยืนโชว์ตัวอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผม เล่าประวัติแม่สักนิดนึงครับเดี๋ยวพาดูเนื้อดูตัวใกล้ๆนะครับผม แม่นะฮะ Miss SK 784นะครับ เป็นลูกของวอร์ดบาโว 1/09 นะครับ ส่วนแม่คือ SK 630นะฮะใบเพชรผมขึ้นให้ตรงหน้าจอเลยนะครับ แม่คู่กับลูกตัวเมียนะครับผม ลูกอายุ1เดือนนะฮะเป็นลูกของ437พี่น้องครับ Right Investment นะฮะ แม่เนี่ยสูงประมาณ145บวกนะครับ มีลูกตัวนี้คือตัวที่3เอาละครับใบเพชรขึ้นให้แล้วนะฮะ สุดยอดพันธุกรรมโดยเฉพาะฝีมือการบรีดวัวของป๋าสุพี่น้องครับเป็นที่ยอมรับกันทั่วประเทศนะฮะ นะครับ อย่างน้อยๆในใบเพชรนะครับของวัวแต่ละตัวเนี่ยผมว่าน่าจะมีสายพันธุ์ของ SK ปนอยู่ในใบเพชรวัวของท่านเกือบทุกบ้านเลยล่ะครับนะฮะเกือบทุกบ้านเลย นะครับเอาละครับเดี๋ยวก่อนบอก ราคาผมให้ดูลูกก่อนพี่น้องครับ อายุ1เดือน ดูทรงดูเหลี่ยมนะฮะนี่คือพันธุ์แท้เลือดร้อยนะครับผม คู่นี้เนี่ยโอ้โหพี่น้องครับเป็นคู่ที่สวยเด็ดมากๆโดยเฉพาะตัวลูกเนี่ย ทำประกวดได้เลยครับผมแต่งดีๆนะครับเล่นดีๆเดินสนามไม่อายใครครับ นะฮะเดินสนามไม่อายใครแต่วันนี้ ราคาที่จะขายเนี่ยผมบอกได้เลยว่าพี่น้องครับ ป๋าไม่เคยขายราคานี้มาก่อนนะฮะตั้งแต่ทำฟาร์มมาเลยนะครับผมเล่าให้ฟังอีกนิดนึงครับ <coughs> สมัยก่อนนะฮะยุคที่วัวราคาแพงๆนะครับ วัวแม่ลูกเนี่ยราคาไม่เคยต่ำกว่าหลัก 500,000 บาทนะครับตัวดีๆวัวประกวดของป๋าเนี่ย 7-8 แสนถึงล้านครับผมนะฮะปัจจุบันตัวละ1ล้านก็ยังมีคนมาให้อยู่นะครับของป๋าตอนนี้นะฮะแต่ป๋าไม่ขายนะครับ เอาละครับดูแม่นะฮะแม่ชัดเจนนะครับผม SK 784นะครับลูกบอดบาโวนะครับผมแม่ก็คือ SK 630อ่ะดูหน้าแม่ นี่ฮะ ลูกตัวที่3พี่น้องครับ สวยมากๆนะวัวยังสดยังดีอยู่เลยนะครับนะฮะดูนะครับ ดูนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูมุมนี้สักนิดหนึ่งครับก่อนบอกราคาใจเย็นเลยนะฮะแป๊บเดียวครับผมนี่ฮะ ดีทุกอย่างเลยพี่น้องตัวนี้สวย smooth ทุกอย่างเลยนี่ครับมุมนี้จะย้อนแสงนิดนึงนะขออภัยนะครับ นะฮะ ส่วนสูงเนี่ย145บวกวัดแล้วนะครับเอาละครับพี่น้องครับทีนี้ มาฟังราคากันเลยครับวัวไม่มีตำหนินะครับ วัวไม่มีตำหนิฮะ ราคาขายเลยนะครับพี่น้องครับนะฮะคู่นี้นะครับแม่ลูกแม่ท้องว่างนะครับลูกอายุ1เดือนนะฮะลูกเป็นลูก Investment 437 นะครับราคาขายเลยนะครับผม 180,000 บาทครับผมนะฮะ 180,000 บาทเป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งพี่น้องลูกดูแผ่นหลัง วัวอายุ1เดือนหลังแตกแล้วครับดูฮะ ดูความหนานะครับ นี่ฮะ ความหนานะครับ ความลึกมาเต็มเหมือนกันครับวัว1 เดือนดูครับผม กระดูกแข้งขาไม่ต้องห่วงครับ ฝีมือป๋าสุ ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ เอาละครับ โทรเข้ามาครับ 180,000 บาทครับผม ครับผมพี่น้องครับ คู่ถัดมาก็เป็นแม่ลูกอีกนะฮะ แม่ลูกเพศเมียครับผม เดี๋ยวฟังประวัติแม่ก่อนครับผม แม่นะฮะ SK 786 นะครับ พ่อก็คือ บอนสัน 299/3 นะครับ แม่คือ 11 วัลเล่100นะครับ ET นะครับ แม่ของตัวแม่นะฮะ นะครับ เมื่อกี้ พ่อกับแม่ของตัวแม่นะครับ แม่ลูกตัวเมียอายุเกือบเกือบ1 เดือนครับผมนะฮะอายุเกือบเกือบ1 เดือนนะครับ เป็นลูกของ Redman 195/8 นะครับ นะฮะตัวลูกนะฮะ แม่สูง 152 พี่น้องครับวัดแล้วนะครับ ก่อนที่จะมีการถ่ายทำ แม่นี้ใหญ่หนาลึกกระดูกใหญ่มากพี่น้อง เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ แม่มีลูกที่ 3 นะครับ สถานะก็คือท้องว่างแล้วครับ เพราะว่าลูกยังไม่เต็มเดือนดีนะครับผม เอาละครับ มาดูใกล้ๆนะฮะ ดูแบรนด์ก่อนเลยนี่นะครับ ของจริงของแท้นะครับ SK 786 ครับผม ดูกระดูกครับ กระดูกใหญ่นะฮะตัวนี้นะฮะ ดูครับ ลำตัว ยาวใช้ได้เลยใบหน้านี่ครับ ดูครับผม โบทครบเครื่องนะครับ กระดูกขาหน้านี่ฮะกีบดีมากพี่น้องครับ กีบทรงพลังเลยนะครับ ดูลูกครับผม นี่ฮะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ ลูกยังไม่เต็ม1 เดือนนะครับ ลูกประมาณ 20 วันนะฮะ ดูครับ โอ้โห ดูครับ เชื่องไม้เกาแต่เด็กเลยพี่น้องนะฮะอ่ะทีนี้ดูน้ำล่างของแม่หน่อย ตัวนี้ หัวนมดีมาก นมเล็กมากนะครับนะฮะขนาดมีลูกตัวที่3นะครับเนี่ย ดูนะครับดูด้านหลังครับ กระดูกใหญ่ครับตัวนี้ วัวใหญ่กระดูกใหญ่ ดูตะโหนกนะฮะ นะครับ แบรนด์ SK การันตีในเรื่องของคุณภาพอยู่แล้วนะครับ ดูนะครับผม ตัวนี้ใหญ่เลยนะฮะ เนี่ยครับ152 บวกนะครับ วัดแล้วนะฮะ นี่ผมต้องถอยไกลเลยนะครับ นี่ครับ กระดูก สวยเด็ดเหมือนกันครับคู่นี้ฮะ เอาละครับ ฟังราคาเลยครับผม นี่ครับ แม่ลูกนะฮะ แม่เป็นลูกของบอนสันนะครับ แล้วก็ 11 วันเล่ ET ส่วนตัวลูกเนี่ยเพศเมียนะครับผมอายุเกือบ1 เดือนนะฮะเป็นลูกของ Redman 195/8 นะครับแม่ มีลูกตัวที่ 3 แม่สูง 152 ครับ ราคาขายเลยนะครับผมนะฮะ ราคาขายเลย 175,000 บาทครับผม175,000 บาทเป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ เอาละครับใครที่อยากได้ SK วันนี้ป๋าแบ่งให้แล้วนะฮะอนาคตอยู่ที่ลูกนั่นแหละครับพี่น้องครับดูฮะ ดูนะครับผมโอ้โห สมัยเก่าก่อนอย่างที่ผมบอกนะฮะราคานี้อย่ามาพูดใกล้ป๋านะครับเดี๋ยวป๋าเอะเอานะครับ วันนี้ ป๋าเข้าใจครับสถานการณ์ราคาวัวปัจจุบันนะครับ 170,000 บาทโทรเข้ามาครับ คู่ถัดมาพี่น้องครับโอ้โหพี่น้องครับอย่างที่ผมได้เรียนเมื่อต้นรายการนะครับ ไม่มีอะไรจะบอกไม่มีอะไรจะสาธยายครับดูให้ภาพมันฟ้องคุณภาพมันขายตัวมันเองอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะแบรนด์นี้นะครับคนถามเข้ามาเยอะมากครับนะฮะคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ วันนี้ คู่ที่3ครับผมนะฮะ คู่นี้นะครับเดี๋ยวฟังประวัติแม่ก่อนเลยครับผมนะฮะคู่นี้ แม่ก็คือ Miss SK 805นะครับตัวแม่ก่อนนะครับ SK 805นะครับเป็นลูกของ แจ็ค ตอง1/5พี่น้องครับ ส่วนแม่เป็น11วันเล่107นะครับ805เนี่ย เกิดเมื่อวันที่8เดือน2 2022นะครับนะฮะ แม่ลูกตัวเมียครับผม ลูกอายุประมาณ2เดือน นะครับลูกอายุประมาณ2เดือนนิดๆนะครับ นะลูกสาว เป็นลูกของจูดพี่น้องครับนะฮะเป็นลูกจูดครับ แล้วที่สำคัญนะฮะแม่นี้นะครับสูง148เพิ่งมีลูกตัวแรก นะครับ วัวสาวลูกแรกพี่น้องครับยังสด ยังใสปิ๊งเลยนะฮะยังสดยังใสนะครับ เอาละครับทีนี้ ดูลูกก่อนก็ได้นี่ฮะดูนะครับ ดูเหลี่ยมดูทรงครับพี่น้องครับวัวที่นี่แต่งให้ฝึกให้ ยืนจนเชื่องจนนิ่งแบบนี้ครับนี่คืออนาคตลูกจูดนะฮะ ลูกจูดครับอายุ 2 เดือนนิดๆครับประมาณ2 เดือนครึ่งนะฮะ ดูครับเหลี่ยมตัวทรงตัว หนังหนาดีเหลือเกินครับดูใบหน้าฮะโอ้โหความโบ๊ทไม่ต้องห่วงครับผม นะฮะดำทั้งใบเลยดูครับโอ้โหเดี๋ยวนะฮะผมขอเก็บภาพสักนิดหนึ่งครับ เอาละครับทีนี้ดูแม่เนี่ยฮะคุณแม่ลูกหนึ่งครับ ดูใบหน้าครับ เชื่องไม่เชื่องนี่คือไม่ต้องใส่ขุมเลยฮะวัวตัวนี้ นะครับไม่ต้องมีขุมนะฮะยืนให้เกานิ่งๆเลยครับผม ดูครับ ดูแบรนด์นะครับ SK นี่ฮะ805ครับผมดูน้ำล่างครับ นมสวยมากพี่น้อง นะฮะหัวนมเล็กนิดเดียวครับ ปกติถ้าพี่น้องเห็นเนี่ยวัวที่ลูกดูดนมนะครับที่พันธุกรรมที่ไม่ได้ถูกพัฒนามาเนี่ย หัวนมเนี่ยเบลอเบล่าเลยนะครับ มุมนี้ จะย้อนแสงนิดนึงครับ นี่ฮะ อาจจะดูไม่ชัดครับแต่วัวไม่มีตำหนิครับนะฮะไว้วางใจ SK พัทยาได้เลยนะครับ อ่ะมุมนี้ดูนะครับ แม่ลูก คู่นี้ฮะ ราคาขายนะครับผม 180,000 บาทครับแม่ยังสดอยู่เลยครับผม ฮะแม่ยังสดอยู่เลยลูกตัวเมียนะครับอนาคตอยู่ที่ลูกเนี่ยครับ ดูครับ 180,000 บาทนะฮะ แม่ SK 805พี่น้องจำเบอร์นะครับ เป็นลูกของ แจ็ค ตอง1/5นะครับแม่เป็น11วัลเล่107นะฮะตัวแม่นะครับ ส่วนตัวลูกเนี่ยอายุ2 เดือนครึ่งนะครับโดยประมาณนะฮะเป็นลูกจูดครับแม่สูง148ครับท้องที่1นะฮะ ปัจจุบันท้องว่างอยู่นะครับเพราะว่าลูกเพิ่งได้2 เดือนนะครับถึงกับสัตว์ก็ยังไม่สมควรที่จะผสมตอนนี้นะฮะต้องรอสัก3 เดือน4 เดือนประมาณนั้นนะครับถึงจะเป็นเวลาที่เหมาะสมครับผม 180,000 บาทครับ โทรเข้ามา ตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นให้นะครับ เอาละครับพี่น้องครับวันนี้มี3คู่เด็ดๆเลยนะครับนะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณ ทีมงาน SK พัทยาด้วยนะครับที่วันนี้มาช่วยพูดจาภาษาวัวนะฮะเกาวัวแต่งวัวให้นะครับมีทั้งสัตวบาลมีทั้ง น้องที่ดูแล วัวอยู่เลี้ยงวัวอยู่วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องครับโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับวันนี้มีแค่3คู่นะครับ คู่อื่นป๋ายังไม่เปิดยังไม่ขายนะครับหมดแล้วหมดเลยครับผมแค่3คู่นี้เท่านั้นนะครับ มาดูมาชมตัวจริงได้นะฮะที่ ตำบล เขาไม้แก้วนะครับอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ พี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ สวยเด็ดนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบพันธุกรรมพันธุ์แท้นะครับเลือดร้อยนะฮะ วันนี้แบรนด์ดีแบรนด์ดังด้วยครับการันตีในเรื่องของคุณภาพระดับประเทศเลยครับแบรนด์นี้ไม่มีใครไม่รู้จัก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ